วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาเลือกของขวัญดีกว่านะครับในแคมเปญส่งท้ายคันเก่าต้อนรับคันใหม่ในปีมังกร 2567 นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าผมจัด Mercedes-Benz ที่เป็นคูเป้มาแบบจัดแน่นจัดเต็มให้ท่านผู้ชมได้เลือกไปเป็นของขวัญให้ตัวเราเองก็ได้ หรือว่าให้คนพิเศษก็ได้นะครับแน่นอนนะครับในปีมังกรที่เรากำลังจะถึงนี้แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนคงอยากได้อะไรสิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเองบ้างนะครับวันนี้ผมขอจัดนี่เลยครับผม E Coupe มาแบบเป็นในดงให้เลยนะครับและไม่พอนะครับผมแคมเปญต้อนรับปีใหม่เราก็มีของขวัญพิเศษให้ท่านผู้ชมทุกคนแน่นอนเพราะว่านี่เลยครับเรามีส่วนลดนะครับผมมากกว่า 440,000 บาทให้ท่านผู้ชมไปเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแคมเปญดีกว่านะครับว่าคันไหนเนี่ยพิเศษมั่งแล้วคันไหนเหมาะกับคุณบ้างนะครับเริ่มต้นจาก Mercedes-Benz คันนี้ก่อนเลยนะครับนี่คือเจ้า Mercedes-Benz E200 นะครับในรหัส WDD 238 จะเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมา 80,000 กว่ากิโลคันนี้นะครับผมในปีเก่า 2566 นะครับผมตั้งอยู่ 2,790,000 บาทแต่ต้อนรับปี 2567 ในปีมังกรนี้ผมขายเลยนะครับ 2,490,000 บาทหรือว่าส่วนลด 300,000 บาทให้ท่านผู้ชมเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมีความพิเศษอีกด้วยเพราะว่าคันนี้นะครับมีชุดแต่งเต็มรอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น part คาร์บอนรอบคันกระจังหน้าเป็นแบบ GT Grill นะครับแล้วก็ล้อแม็กที่เปลี่ยนมาด้วยนะครับผมซึ่งใครที่อยากได้รถแต่งนะครับผมไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับคันนี้เหมาะสมมากเพราะราคาเพียง 2,490,000 บาทนะครับตอนออกป้ายแดงมาใหม่ๆนะ4 ล้านกว่านะ เหลือแค่นี้แล้วอ่ะน่าใช้มากและภายในคันนี้นะครับจะเป็นสีดำแดงอีกด้วยนะครับผมก็เป็นสียอดฮิตอยู่แล้วนะครับภายนอกขาวข้างในดำแดงอ่ะเรามาดูคันข้างๆดีกว่านี่คือรหัส E300 Coupe เอ๊ะแล้วทำไมอันนู้น E200 อันนี้ E300 แตกต่างกันตรงไหนนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในรหัส E200 กับ E300 เนี่ยเครื่องมันจะแตกต่างกันแค่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยมีความแตกต่างแค่แรงม้าด้วยเพราะว่าเครื่องยนต์จะใช้บล็อกเดียวกันนะครับตัว E200 เนี่ยครับคันแรกที่เราเห็นไปเนี่ยจะมีแรงม้าอยู่ที่184 แรงม้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาในรหัส E300 Coupe นะครับผมแรงม้าจะอยู่ที่ 245 แรงม้านะครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับเครื่องยนต์เขาเป็นบล็อกเดิมนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเท่าไหร่แล้วในรหัส E300 เนี่ยจะมีแค่เฉพาะในปี 2017 E200 นะครับจะมี 2018 2019 2020 ขึ้นไปนั่นเองนะครับอ่ะคันนี้นะครับ E300 Coupe ปี 2017 วิ่งไปเพียง 78,000 กว่ากิโลนะครับคันนี้แหละครับรถต้อนรับปีใหม่แบบกระจุยเลยเพราะคันนี้นะครับขายตอนตั้งนะครับ อยู่ที่ 2,890,000 บาทนะครับในปี 2566 แต่ในปี 67 นี้เอาส่วนลดไปเลย 440,000 บาท ขายเหลือเพียง 2,450,000 บาทว้าวเป็นไง บอกเลยว่าคุ้มจัดเลยนะครับผมและคันนี้นะครับมี part คาร์บอนมาให้เล็กๆ น้อยๆนะครับหูกระจกคาร์บอนมาให้ และแน่นอนคันนี้นะครับเป็นตัวท็อป AMG มีหลังคาแก้วเครื่องเสียง Burmester ทุกอย่างครบหมดเลย คันนี้ภายนอกสีขาวนะครับภายในสีดำแต่ใครที่ไม่ชอบแบบแต่งเลย อยากได้แบบ clean clean เลย มาคันนี้ครับผมคันนี้จะเป็น E 300 Coupe นะครับในรหัสเดียวกัน WDD 238 ปี 2017 นะครับวิ่งมา 70,000 กิโล คันนี้นะครับผมตั้งในปี 66 อยู่ 2,790,000 บาท ลดไปเลย 300,000 บาท เหลือ 2,490,000 บาทเท่านั้นเอง และคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นรถ clean clean เลยนะครับ ไม่มีชุดแต่งอะไรเลยนอกจากชุดแต่ง AMG มาจากโรงงานนะครับ ใครที่ชอบรถเดิมๆ คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ และคันนี้แน่นอนก็ยังจะเป็นตัวท็อปสุดก็คือตัว AMG ซึ่งจะมีหลังคาแก้วมีเครื่องเสียง Burmester มาให้หมดเลย และคันนี้นะครับจะได้ภายในเบาะเป็นสีดำแดงอีกด้วยนะครับ interior มันสวยอะคือ e-coupe ตัวใหม่ต้องบอกเลยว่ามีความลงตัวค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ และออปชันเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างแน่นมากๆนะครับ และต่อไปอะครับมัน discontinue แล้วนะครับสำหรับตัว e-coupe โฉมนี้ เพราะว่าเขาเปลี่ยนมาเป็น CLE กันแล้วนะครับ ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดใครได้ตัวนี้ไปเนี่ยอนาคตไม่แน่นะครับ ราคาอาจจะขึ้นก็ได้อะแต่เดี๋ยวเรามาดูอีก 2 คันนะครับ นั่นก็คือเจ้า e-coupe ในโฉม C207 นะครับผมหรือว่าในรหัส E200 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะได้เครื่องยนต์นะครับ 2,000 เทอร์โบเหมือนกัน ซึ่งจะเป็น 2,000 เทอร์โบ 184 แรงม้านะครับ และเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ 7 สปีดด้วยนะ คันนี้มีของแต่งมาให้เพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นกระจังลาย GT นะครับ ล้อแม็กนี่ครับ เป็นล้อแม็ก BBS อีกด้วย ภายในนะครับเขาได้เปลี่ยนตัวหน้าจอนะครับ มาเป็นหน้าจอแบบใหญ่มาให้อีกแล้วด้วยนะครับ รองรับพวกระบบ Android มาแบบครบคันเลย หลังคาแก้วทุกอย่างมีพร้อมหมดเลย ไม่ได้ ขี้เหร่ไปกว่ารุ่นพี่แน่นอนนะครับ และรถคันนี้บอกเลยว่าตอนนี้ราคามันแบบราคามันจับต้องง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเจ้า E 200 Coupe คันนี้นะครับเป็นปี 2013 นะครับ ราคาที่ผมตั้งอยู่ในปี 66 นะครับ คือ 1,450,000 บาท แต่ต้อนรับปีใหม่อย่างนี้นะครับ ผมลดไปเลย 100,000 บาท เหลือ 1,350,000 บาทนะครับ วิ่งน้อยด้วยอ่ะ วิ่งแค่ 70,000 กว่าเท่านั้นเองอ่ะ ลองมาดูได้เลยดูไฟดิ ไฟตัวนี้เป็นไฟเต็มไฟ minor change นะครับ เป็น LED ILS นะครับ สวยมากนะครับ และแน่นอนนะครับ อยู่เต็นท์รถคุณหญิงเราไม่ได้มีคันเดียวให้คุณเลือกนะครับ เรามีถึง 2 คันเลย ก็จะเป็น 2 แบบคู่แฝดเลยก็ได้ แต่คันนี้นะครับจะเป็นแบบเดิมๆจากโรงงาน จะได้ล้อแม็ก AMG มานะครับผมกระจังเป็นแบบ Diamond Grille มานะครับ ซึ่งคันนี้จะเป็นปี 2014 นะครับผมวิ่งมาประมาณ 109,000 กว่ากิโลนะครับ และคันนี้นะครับเอาส่วนลดไปเลยนะครับ 40,000 บาทนะครับ เพราะว่าราคาที่ตั้งอ่ะไม่แพงแล้ว แต่แน่นอนมาต้อนรับปีใหม่ เราลดให้คุณอีกแบบกระหน่ำเลยนะครับ จาก 1,390,000 บาท เหลือ 1,350,000 บาทนะครับผมอ่ะ มาดูภายในกันให้ชัดๆดีกว่าเพราะภายในคันนี้บอกเลยว่าสวยไม่แพ้คันซ้ายนะครับแต่นี้ก็จะเน้นแบบความเดิมๆเลยนะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนับป้าอยู่แล้วพวงมาลัย AMG นะครับผมหลังคาแก้วทุกอย่างครบคันหมดอ่ะคือเรื่องสเปคนี่ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็มาอีกคันนึงนะครับแน่นอนเต็นท์คุณหญิงเราไม่ปล่อยให้คุณเลือกแค่คันเดียวคันนี้เจ้า E300 Coupe AMG ปี 2016 นะครับวิ่งน้อยๆอีกด้วยนะครับวิ่งเพียง 61,000 กว่ากิโลเท่านั้นและราคานะครับจาก 2,750,000 เอาไปเลยแค่ 2,490,000 บาทเท่านั้นโดนใจกับคันไหนกันบ้างไหมครับผมที่ผมเลือกมาให้เป็นของขวัญในวันพิเศษต้อนรับปีใหม่กับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับและแน่นอนนะครับที่คุณเห็นไหมเนี่ยเป็นแค่ e-coupe เท่านั้นนะครับเรามีสไตล์คูเป้ให้คุณเลือกอีกเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น C Coupe เอยหรือว่าจะเป็น GLC Coupe นะครับหรือว่าจะเป็น X4 อะไรอย่างนี้นะครับหรือใครที่หาคูเป้สไตล์ไหนอะไรอย่างนี้ก็สามารถติดต่อมาที่เต็นท์คุณหญิงได้เลยนะครับผมทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยครับชื่อเดียวเลยนะครับผมคือชื่อเต็นท์รถคุณหญิงคุณจะเจอรถที่ใช่ในเต็นท์รถคุณหญิงแน่นอนและสำหรับวันนี้นะครับผมที่เรากำลังจะย่างก้าวเข้าปีใหม่แล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับรวยๆกันทุกคนเลยในปีมังกรที่เราจะถึงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ปีหน้าสวัสดีครับ